เขาอุ้มไว้อย่างงี้เขาไม่ปล่อยละ
มีมาอู่ด่วนเลยของดีวางเร็ว
วางอะไรเธอจะไปดูอะไร
ไม่
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องอะไร ใส่ยับใบเวน ไม่สนหรอกอยู่บนรถอยู่บนลาชอบนักแหละผันผล
เธอ
ชอบเหลือเกินผันผลเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิต
ขับมอไซค์อยู่
ช่างแม่งดิช่างหัวแม่งดิ กูกระดึบเรื่อยอะมาดิจนกว่าจะหยุดอะ ระวังเสร็จคาหลังนะหนูพี่พูดแค่นี้
เธอ
ก็หยุดดีไปอู่เร็ว
ทำไปนั่นแหละ
ยอมมากันเถอะ
อืม
ระวังหลังระวังหลังแบบมีเหนียวเหนียวอะไรนะ
อะไร
ก็นี่ก็เตือนให้ระวังไว้ระวังแบบเออต้องได้ไปอาบน้ำใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เธอ
อืม เพราะว่านี่นี่ก็เหนียวอยู่เหมือนกัน
เออแบบหมายถึงว่าแบบ
<laughs>
เหงื่อ
ไม่ใช่เหงื่อก็เห็นอยู่ไหมว่าทำอะไรอยู่เนี่ย มีตาหรือเปล่า
มี
กลับอู่เหอะจริง
ยังขับรถไม่ถึงห้านาทีเลยไม่น่ามีหรอก
มีดินี่เร็วเลยดิ เน้นเน้นล่อปะดิ ใครอยู่อู่บ้างเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบเมียปัญหาเหวอะไรไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย เมียแม่งอุ้มไปทุกที่เลยซีโอผมไม่รู้ทำไงแล้ว
หุย มองไม่เห็นหัว
ก็วางดิ
เห็นแหละ ไม่ไม่มีทาง
โอมวันนี้ไอ้เนี่ย
ว่าไง
เออ
อย่า
ไอ้
ว่า
แล้ว
<laughs> เรา
มาไหม
เราเยอะเหรอ
มาหรือเปล่าเขามาเปล่า
อะ
เขามาไหมวันเนี้ย
ต้องเช็คก่อนเช็คงานก่อน
อยากเจอเรือเกิน เธอ
งอนแล้ว
เธอเธอทิ้งเขาใช่ไหม
เขางอนแล้ว
งอนอะไรงอนเรื่อง
งอน
ไปด้วยโอ้โห
จอยใน
จอยอะไรเธอเหมือนเธอไม่ไว้ใจเขาอะดูดิ
เธอดูเธอพูดด
เธออุ้มเขาตลิอดเลยเธอไม่ไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอวะถามจริง
ก็ดูเธอพูดดีเขาก็ห่วงเหมือนกันนะเว้ย
ไม่ ก่อนก่อนจะพูดอะ ตอนแรกไม่ได้พูดเลยเลยหยุดหน้าอู่เธอก็อุ้มมายาวเลย
ก็เธอบอกเธอบอกว่าเออว่ามาอู่เร็วแล้วเธอก็แบบอู้หูอู้เธออู้หูอะไร
โอ้โห ขนาดนี้ เธอยังไม่ได้ทำอะไรเลยเธอ เธอ ที่รักยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
นายลงรถ
เธอยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห ไหนบอกไว้ใจไง
เรียบร้อยครับผม
ดูเธอพูด
ช่างช่างก็ต้องอยู่อู่ดิ ก็ต้องทำงานดิ ที่รัก นั่นลูกค้านะน่านั่นลูกค้านะน่า
ไม่ ไม่สน
ลูกค้านะน่าเฮ้ยนี่เป็น
ไม่สน
นี่เป็นหัวหน้าเจ้าของอู่นะ
รวยแล้ว
รวยก็บ้าแล้ว
ไม่สน
ไปไหนอีกเนี่ยเธอดีๆ
ทำไม อือหืออะไรเธอ
ไปไหน ฮะ ก็หือเออหือตามภาษาผู้ชายเขาเออหือกันอะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
ก็เขาก็เอาหนีอ่ะทำไม โอ้ย
ตายหา
อ๋อ
เดี๋ยวจะตายขับดีๆเป็นห่วง รู้หรือเปล่าว่าเป็นห่วงนะ
อือหือ
แล้วเบรกยังก็เอาไปข่มขืนอย่างนั้นอะ มันเสี้ยนมันเรียกไง
อือหือ อือหือ
เดี๋ยวเธอฮัลโหลให้ช่างอยู่ไปก่อนนะตอนนี้คือเมียงองแงมากเลยอ่ะเมียแบบว่าไม่ปล่อยออกจากไอ้นี่เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิผมงงไปหมดแล้วโดนคุมความประพฤติเฉยอ่ะผมกระดิกกระจูยังไม่ได้เลยอ่ะ
นี่งอแงอ่ะบัตเตอร์
งองแงงองแงจัดๆเลย
แป๊บนึงรับโทรศัพท์ก่อน
เธอมาทำอะไรเนี่ย เป็นไรเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเธอแค่นี้เธอก็ไม่ไว้ใจแล้ว
เขาไม่ได้ไม่ไว้ใจเว้ยเขาหวง
โอ้เธอ ดังนั้นเขาอุ้มเธอไปที่อื่นเลยลูกค้านะเว้ยบางทีก็ต้องแยกให้ออกหน่อยลูกค้า
ไม่ใช่เว้ยเขาไม่เขาเคยไหมแบบโอ้โหอย่างเงี้ยแบบเขาเคยปะ
ก็เขาเป็นคนแสดงออกไงเธองั้นเขาจะเงียบแล้วกันมันดีกว่าใช่ปะทางนั้นอะ ดังนั้นก็จะเงียบทางนั้นอะ
อ่ะ ก็ ก็เธอแบบโอ้เธออะเขาก็ยืนอยู่ข้างๆอ่ะ
บางทีเขาจะอาจจะไม่ได้อือหือไอ้สองคนนั้นก็ได้นะ
โอเค
<laughs> ดูลูก <laughs> หยิบควักสดด้วย
เปิดไวเกิน
รถโคตรแรงอ่ะเธอโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มป่ะ โอ้ยเธอเอาเฮ้ย แรงจริงว่ะ อาคุโชสปอร์ต <laughs> เย้ย
A few moments later.
ได้ยินปะเนี่ยเมียกูตายแล้วเมียกูรถคว่ำคุยได้แล้วเนี่ย
เอ้ยกู
จีน่าว่าไง
กูดิวแล้วกูดิวแล้ว
โอเค มา
กูดิวเสร็จแล้ว
กี่คนวะเนี่ย คนเดียวเหรอ
เขาบอกว่าเขามีชุดคอลเลกชันใหม่แล้วก็มีท่าเต้นใหม่มานำเสนอด้วย
อัปเดตเหรอโอเคไอหมีว่าไง ไอหมีกลัวเมียไอเวนไอหมีไอหมีอยู่ปะเนี่ย
ใจเปล่า
อืมชีวิตผู้ชายสีสันมันก็ต้องมีวะ
อ้อ
เออ แซ่บปะวันนี้เห็นไปเห็นร่างกายเขามายังแซ่บปะ
กำลังซื้อชุดอยู่
พาเขาไปซื้อเลยเหรอวันนี้จะแอบเมียไปยังไงดีวะเฮ้ยคิดไม่ออกหรอช่วยคิดหน่อยดิซีโอตอนนี้คือแบบงอแงจัดเลยคืออุ้มไปไปตลอดเลยอ่ะโอ้โหแค่ผู้หญิงมาอู่นี่ก็คือแบบขับรถออกนอกอู่เลยอ่ะอุ้มแล้วขับรถออกนอกอู่เลยอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยมาแล้ว ปัตตา
ว่า
พี่ จะไป hang out อ่ะพี่จะไป hang out อ่ะไปได้ปะเดี๋ยวพี่ให้เงินหนูใช้แล้ว
เออแล้วมันมาได้ไงนะ
เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวพี่ให้เงินหนูใช้แล้ว เฮ้ยจมเจม
เธอ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้เงินหนูใช้สักห้าหกหมื่น
เสียตังค์
เธอดูดิ ขนาดนั้นเลยเว้ย แม่งเอ้ย ที่รัก
อืม
เฮ้ย
ห้าหกหมื่นเป็นเงินที่ดี
เราคงจะเหลือแค่สามคนแล้วว่ะ
รอกูด้วย
เนี่ยเอาเงินมาล่อห้าหกหมื่นยังไม่สนใจเลยนะเว้ย
เธอไม่ร้อนเงินแล้วหรอห้าหกหมื่นอะ
อืมไม่
แล้วเธอร้อนอะไร
ฮะ
เธอร้อนอะไรหรือเปล่าแล้วเนี่ย ร้อนใจเหรอ
หัวร้อน
หัวร้อนเรื่องอะไร
เอาแม่เราป่ะ
เอาแม่เล้าป่ะ
เฮ้ย
ผมรู้จักครับโทษทีพอ้ดีผมเป็นคนดีครับ
เฮียเอ ย เล้าไก่เหรอคุยกันเรื่องเล้าไก่เหรอซุ้มละห้าบาทเหรอ
เล้าหมู จะไป จับหมูกัน
ไม่เอาครับผมรักผมผมรักเมียคนเดียว
ใช่ตอนนี้หมูราคาขึ้นครับ
เออหมูราคาขึ้นนะลูคัสบอก
จริงเหรอ
ใช่ฟาร์มเยอะ
เออ
อ้าว
ๆหมูหมูหมูพูดได้ด้วย
ออกเวรไปไหน หมูพูดว่าอะไร
ไปไปจับหมู
หมูพูดว่า อ่าไม่ต้องกินหมูกินหนูดีกว่าหมูพูดแบบนั้น
<laughs>
จุ๋มจิ๋ม
ค่ะ
ครับ
ว่าไงจุ๋มจิ๋ม
no
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้หนูสักห้าหกหมื่นเอาไป ไปซื้อลงซื้อ
หนูไม่เอา
คือคือคือแต่งฟรีเลยนะคันนี้ห้าหมื่นหกหมื่นอ่ะคือคัน
รถเล่นไหม
ไม่เป็นไรมี
นี้แต่งแต่งห้าหก
เออ
ตังค์
หมื่นไม่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อรถให้ใหม่เลยครับนึงไป
ไม่เป็นไรมีตังค์ ไม่เอา
อยากไปด้วยกัน
ไม่
เนี่ยหมีก็ไปกับฮีโร่กลัวอะไร
เธออยากไปหรือเปล่า
ไปไหน
ก็ไปกินหมูกระทะไงครับ
<laughs> กินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะ เออ
อุ้ย เฮ้ยซีโอ
เนี่ย อะไรอะเอาไปดิว่างแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮียว่างเพราะอะไรล่ะดูดิแหกตาดูดิ
แปดร้อยบาทครับ
เฮียเอ้ย
เอ้ยอย่ากลัวดิอย่าเป็นเหมือนหมี่ดิ
ที่รักไปไหนเราไปไหนแล้ว
อืม
ขับรถไปไหน
ขับรถ
เอาแล้วไม่เอาเขาไปด้วยแล้วใช่ปะ
ไม่ก็คือเธออยากไปดิ
ไปไหนเขายังไม่รู้เลยมันจะไปไหนกันน่ะ
อยากไปกับบะหมี่ไงโอ้
เอาเพื่อนไปด้วยกันนิดนึงไม่ได้ไง วันนี้เธอแปลกๆอ่ะเธออุ้มเขาแบบหลายทีอ่ะเธอแปลกๆอ่ะทำไมไม่ไว้ใจ
เออ ก็ดูเธอพูดก็ดูเธอพูดเธอพูดละเธอคิดว่าเขาไม่ได้ยินเหรอ
มันก็แค่คำพูดที่เขาแกล้งเธอถ้าเขาถ้าเขาเอาจริงเขาไม่ให้เธอรู้หรอกถูกไหม
เอาก็โอมาขอเขาขอเขาให้เธอไปขนาดนั้นเหมือนเขาบังคับให้เธออยู่อ่ะ
บังคับอะไรไม่ได้บังคับ ก็แค่แกล้งพูดแกล้งเล่นให้ได้ยินเฉยๆหรอกถ้าเกิดว่าจะไอ้นี่จริงๆก็คือจะไม่พูดอย่างนั้นหรอกเธอก็รู้อยู่ไม่รู้ไง
A few moments later.
ไปไหม
ไปไหน
แม่เราแม่เราแม่เรา
มึงมึงมึงแอบเมียไปเปล่า
ไปเปล่า
มึงแอบเมียไปหรือเปล่า
ไปก็ก็ก็ทางไปก็ไปด้วยหมดอะไปไหม
ก็ตอนนี้แอบกันหมดอะเอาง่าย
กูนี่หนักเลยเฮีย
เฮีย อย่างเฮียเลยสัตว์
กูปากไอ้สัตว์
เอ่อ ละ
วิปเปอร์
ราคาเริ่มต้นที่สามหมื่นครับยังไม่รวมทิปครับผม
อุ้ยอุ้ย
เชียร์ต้องมีตังค์สามหมื่นด้วยวะ
เอาเปล่าเอาเปล่าไปไหม
หืม ที่ที่เดิมครับที่เดิม
เร็วน้ำลายไหลแล้ว
อันนะ
เฮียกันก็เงียนเกินไอ้กัน
ดูเมียขนาดนั้นเมียเด็กขนาดนั้นมันยังหนีมันยังหนีอ่ะ
อะไรนะ
เออดูดิขนาดเมียแบบดูดิดูรูดดูดิกระ
หนีเที่ยวอ่ะ
อ๋อที่ที่บาร์ครับ
ดึบ กระ ดูดิกระดึบด้วยกระดึบขนาดนั้น
เออ ดูดิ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 
เอามึงไม่ลงเหรอวะถามจริง
ใช่ครับผม
อย่างว่าเนาะกลิ่นใหม่กลิ่นใหม่มาเดียวกลิ่นเก่าเนาะ
มันไม่
ใครจะไปบ้างเนี่ยสรุปกูดิวไว้แล้วนะ
มันต้องไปเว้ยครั้งหนึ่งเว้ยมันต้องไปเว้ยครั้งหนึ่งเว้ยมันต้องยอมสละเมียนิด
เฮ้ยให้ดู
ครั้งในชีวิต
นึง ออกออกเลย
ผมผมไปได้อยู่แล้วเพราะผมผมบอกว่าผมผมทำงาน
โอ้ยเหี้ยเกินไอสัตว์แล้วกูล่ะเหี้ย
วัน
ว่า
โอ้ดีชิบหายเลย
อะไรนะ
ดีจะจัด
อะไรดี กูไปไม่ได้ว่ะโอมกูขออะไรอย่างอย่างหนึ่งได้ปะ
<laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรว่าไง
ส่งภาพมาเรื่อยๆ
<laughs> จัดไป
ขอร้องอ่ะทำได้แค่นี้จริงว่ะ
โอเค
อืมขอความคืบหน้าด้วยนะ
โอเค
<laughs> โอเคส่งมาในแชทได้แหละ ไอ้เหี้ยโทรมายั่วกูขนาดนี้ไอ้สัตว์ตรงนี้ทะเลทลายหน่อยนะครับอยากให้คนดูสนุกนะจริงๆผมไม่ใช่คนนี้หรอก มาแล้วว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหซีโอกู ตัวอยู่นี่แต่ใจไปอยู่นู่น
A few moments later.
ที่รัก
หืม
เราไปใส่ชุดก่อน ก็นั่งดีๆทีหลัง
อืม
นั่งดีๆเธอรู้หรือเปล่าว่าเขารอเธอ อยู่ตรงเนี้ย
จริงเหรอ
อืม โอ้โห โค้งเว้าได้สัดส่วนอือหือ ท่านี้เลย เด็ด คือเธอรู้ไหมว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเจ้าของอู่ช่างนี้แล้วอ่ะเขาก็ต้องแบบอยู่อู่ช่างปะวะต่อให้ลูกน้องมันจะไปเที่ยวไปอะไรอ่ะเขาไม่ไปอยู่แล้วคือเขายังไม่ทันจะไปเลยเธอก็แบบงอนเขาแล้วดูดิ
อ่าฮะ
ไอ้เฮียหยก
ไม่ก็คือเขารู้ว่าเธออยากไปเขาก็ไม่อยากห้ามไง
ไม่ได้อยากไป ถ้าอยากไปไปแล้วดิสนทำไม เฮียหยกเฮียหยก สบายดีไหม
อืมสบายดีครับ
<laughs> หนึ่งเสร็จไปหนึ่ง
ที่รัก รักนะครับ
รักเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ขอเข้าได้ทีขอเข้าได้ที
ฮะใช่เหรอ
นึกถึงก็มันใจไม่ดี
หุบปากดิไอ้แก่โอ้โห
ยั่ว
สะพานโค้ง
ๆแบบนี้เลย มืดจะมืด
กูรำคาญไอ้แก่ไว้เหี้ยพูดเยอะจังวะ
ฟิตแล้วนะ
ฮะ
มืดจะมืด
หึ
โอ้โอ้ยจะทำหมอครับ
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ไอ้แก่เอ้ยพูดจัง ฟังนะเว้ย กูรักเมียที่สุดในโลกแค่นั้นเอง โอ้โหดูเขามาอย่างนี้เลย นี่เพิ่งไปเสร็จมาเลยหรือเปล่านะคุณลูกค้า
ใช่ ใช่ครับผมซ่อมซ่อมให้หน่อยครับ
ถามจริง เพิ่งไปเสร็จมาเลยเหรอ
ครับ